สวัสดีค่ะ ทำออเดอร์โตเกียวเนยนมนะคะ ไปกันเลย แม่ค้าขายอยู่สุพรรณบุรีนะคะ ทุกคน ใครอยู่สุพรรณบุรีมาอุดหนุนแม่ค้าได้นะคะ ต่างจังหวัดมีส่งในรูปแบบออนไลน์ อุดหนุนได้เช่นเดียวกันนะคะ อร่อย อร่อยนะ เป็นเจ้าแรกนะคะอดีตเคยเป็นเจ้าแรกที่ไปขายอยู่ที่เกาะสมุยมานะคะ เคยไปขายอยู่ที่เกาะสมุยมา ขายมาได้อยู่ สองสาม ปีแล้วแหละ แล้วก็เพิ่งกลับมาอยู่บ้านนะคะ กลับมาอยู่ที่สุพรรณบุรี ลงเนยลงนมนะคะ ลงเนยลงนม แล้วก็เกลี่ยเลย ทีนี้ก็รอสุกนะคะ รอขนมสุกได้ที่ เดี๋ยวเราก็จะเอาเขาขึ้นพักไว้ที่ตะแกรงพักขนมนะคะ แล้วก็จะจัดแพ็กเกจใส่กระปุกอีกทีนะคะ สุกเหลืองแล้ว มาเลย ที่ม้วนๆขึ้นนะคะ ก่อนจะลงเตาครั้งถัดไปนะคะ ก่อนจะลงแป้งรอบต่อไปนะคะ เกลี่ยเศษแป้ง ของเตา รอบที่เราเอาขนมขึ้นแล้วเกลี่ยเศษแป้งออกก่อนนะคะ เกลี่ยเศษแป้งออกเสร็จก็เอาผ้าเช็ดนะคะ ผ้าเช็ดเตาให้สะอาด แล้วก็ค่อยลงแป้งลงแป้งขนมรอบถัดไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อืม อร่อยนะคะ อร่อยนะคะ ใครอยู่สุพรรณบุรีอุดหนุนแม่ค้าได้นะคะ ช่องทางสั่งผ่านออนไลน์ก็มีนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ค้าหน่อยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย